ได้ครบแล้วเปิดโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิง U ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชียรอบชิงชนะเลิศชิงอันดับ สาม เปิดโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงไทย U ยี่สิบ ศึกชิงแชมป์เอเชียหลังได้คู่แข่งขันรอบชิงอันดับ สาม และคู่ชิงชนะเลิศแล้ว วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สรุปโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชียณเมืองเจียงเหมินสาธารณรัฐประชาชนจีนหลังจบรอบรองชนะเลิศครบทั้งสองคู่ซึ่งผลการแข่งขันมีดังนี้ทีมชาติไทย U ยี่สิบ แพ้ทีมชาติญี่ปุ่น U ยี่สิบ สกอร์ ศูนย์ถึงสาม เซต ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ทีมชาติจีน U ยี่สิบ ชนะทีมชาติเกาหลีใต้ U ยี่สิบ สกอร์ สามถึงหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าถึงหก ยี่สิบห้าถึงสี่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ทำให้ volleyball หญิงไทย U ยี่สิบ จะพบกับเกาหลีใต้ U ยี่สิบ ในรอบชิงอันดับ สาม ส่วนรอบชิงชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างจีน U ยี่สิบ แชมป์สูงสุด สิบสอง สมัย และญี่ปุ่น U ยี่สิบ แชมป์เก่าอดีตแชมป์ เจ็ด สมัยถ่ายทอดสดทาง YouTube Asian Volleyball Confederation โปรแกรม volleyball หญิง U ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชีย วันอังคารที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประเทศไทย เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีรอบชิงอันดับ สาม ไทยพบ เกาหลีใต้ เวลา สิบแปดนาฬิการอบชิงชนะเลิศจีนพบ ญี่ปุ่น ทั้งนี้ volleyball หญิงไทย U ยี่สิบ เป็นหนึ่งในสี่ทีมที่ได้โควต้าไปลุยศึก volleyball หญิงรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกับญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และเวียดนามที่คว้าอันดับ ห้า หลังจากจีนได้สิทธิ์ในฐานะแชมป์เก่า